อยากรู้เลยคุณสมบัติโดดเด่นของจุลินทรีย์ค่ะเขามีประโยชน์เขาทำอะไรได้บ้าง
ครับ เอาหลักๆที่เจ๋งๆเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
อันดับหนึ่งคือดับกลิ่น
อ๋อดับกลิ่น
คุณครูมาได้กลิ่นเหม็นไหม
ไม่มีกลิ่นเลยค่ะ
อันดับที่สองเขาย่อยสลายอินทรีย์วัตถุต่างๆให้กลายเป็นดินแบบนี้
โอ้อันนี้คือจากพวกเศษอาหารต่างๆเลยใช่ไหมคะ
20 ถัง
โอ้
ถังนี้นะฮะ ถังนี้นะครับ21ถัง
อืม
ถัง22หนูเชิญเอาถัง22มาเทเลยครับ ถังที่22คุณครูเตรียมจุลินทรีย์นั้นไว้เทลงไปเลยนะครับ ถังที่22กำลังจะลงไปแล้วนะครับ ปาบ มีกลิ่นครับมีกลิ่นคุณครูได้กลิ่นไหมเหม็นๆนะเหม็นหน่อยๆนะ
ได้กินค่ะ
เดี๋ยวจะเพียงมาพิสูจน์กันว่ากลิ่นมันจะหมดไปในพริบตาจริงหรือเปล่า
อันนี้ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเทที่เยอะๆแล้วราด เดี๋ยวเทก่อนเลยก็ได้คุณครูเทเลยฮะ
โอเคค่ะ
เทลงในนี้เลยนะครับ เทให้เขาเห็นเลย แล้วคุณครูก็สัมผัสด้วยตัวเองว่าไอ้กลิ่นมันหายไปจริงหรือไม่ เทลงไปได้เลยครับ แล้วคุณครูไม่ต้องกลัวนะครับจุลินทรีย์ตัวนี้มันมีคุณสมบัติพิเศษก็คือมันทำให้ดินร่วนซุยดินบริเวณนี้จะร่วนซุยเลยเพราะฉะนั้นน้ำที่ราดลงไปเนี่ยฮะมันจะไหลลงด้านข้างของถังนี้และหายไปในดินโดยพริบตาโดยไม่มีน้ำมาไหลเฉอะแฉะที่พื้นเลยนี่นะครับคุณสมบัติพิเศษคือคุณสมบัติในการย่อยสลายอินทรีย์วัตถุและดับกลิ่น
อืม
การย่อยสลายนี่ก็คือทำให้ดินร่วนไปด้วยไงครับและก็เกิดเป็นไส้เดือนเยอะ ช่วยกันดีครับเดี๋ยวเราจะได้เติมถังที่23นะครับ การพูดไป มันก็ไม่เห็นผลเท่ากับคุณครูมาศึกษาเองอย่างเนี้ยแล้ว คุณครูก็สามารถจะไปเป็นวิทยากรแล้วก็ไปถ่ายทอดความรู้นี้ให้กับเด็กๆได้ต่อไป นะครับลุงอ๊อดก็ไม่ได้หวังว่าทุกคนจะได้ทำได้หมดอย่างน้อยทำได้คนเดียวถือว่าดีใจแล้วทำได้แต่ผลตอนนี้ทำกันได้หลายครอบครัวแล้วครับ ก็ถือว่ามีประโยชน์ต่อโลกเราถังที่23นะครับกำลังจะลงไป ในใบนี้นะครับ ไม่น่าเชื่อนะคุณครูถังขนาดนี้จุลงไปแล้ว23ถัง
โอ้
เมื่อกี้นี้เป็นไงพอราดแล้วกลิ่นเป็นไงครับ
กลิ่นน้อยลง
ในเห็นได้ชัดเลย
ค่ะ
แล้วเนี่ยฮะถังขยะถังนี้นะครับก่อนที่จะมาที่นี่นะครับเขาได้ราดจุลินทรีย์ไปก่อนแล้วจึงทำให้เกิดการย่อยสลายตั้งแต่ในครัวมาเลยเนี่ยสภาพการย่อยสลายเหมือนของดอง
อ๋อ
เพราะฉะนั้นที่ลุงออกบอกว่ามันทำง่ายเหลือเกินก็แค่ ใส่ขยะลงไปแล้วก็ราดจุลินทรีย์ง่ายไหมล่ะครับ
อืม
แล้วเขาก็จะกลายเป็นดินแบบเนี้ย เดือนเดียวฮะเดือนกว่าหรือไม่ถึงเดือนถ้าเป็นล้อยางรถยนต์ที่มีอากาศเข้าดีๆนะ27
ค่ะ โอ้
วันเองครับก็
อืม
มีใน YouTube
ถือว่าใช้เวลาน้อยมากเลยนะคะ
ครับผม คุณครูถามตรงนี้ได้เลยครับ มีอะไรสงสัยถามให้ละเอียด อันนี้เราปิดด้วยใบไม้นะ เอาใบไม้กระสอบนะมากดลง ท่านผู้ชมครับถังนี้นะครับท่านเข้าไปย้อนดู YouTube นะครับก่อนหน้านี้นะครับ ในตอนก่อนหน้านี้ถังที่21ตอนนี้ลงไปแล้ว22 23ถังลงไปแล้วครับเดี๋ยวมือกดได้นะ คือเจตนาที่จะให้ทุกท่านได้เห็นถังตัวนี้ก็คืออยากจะทราบว่าการที่เราทิ้งเศษขยะเปียกอย่างเดียวเต็มเต็มถังลงไปเนี่ย ถังเขียวเนี่ยจะรองรับขยะเปียกได้สักกี่ถังตอนนี้นะครับ23ถังไปแล้วครับ ส่วนถังฝั่งนู้น18ถังกลายเป็นดินนะฮะฝั่งนู้น18ถังอันนี้สถิติ23ถังแล้วนะครับ แล้วคุณครูเป็นไงเหม็นไหมถามจริงคุณครู
ก็คือถามว่าตอนเทนะคะมันมีกลิ่นจริงแต่พอเราลดจุลินทรีย์ลงไปอะค่ะเหมือนกลิ่นมันจางลงค่ะแต่มันไม่ได้ถึงขนาดว่ามันหายไปเลยนะคะแต่ว่ามันจางลง
ครับ แล้วตอนนี้เป็นไง
ตอนนี้ไม่มีกลิ่นแล้วค่ะ
อ่าน
กลิ่นน้อยมากค่ะเกือบจะไม่ได้กลิ่นเลยค่ะ
นี่ครับท่านผู้ชมที่คุณครูถาม2ประโยคแรกอะ ลุงก็ตอบไป2ประโยคแรกว่า1มันกำจัดกลิ่นเป็นเลิศของเขาแล้วปิดไว้
ใช่
2มันเปลี่ยนทุกอย่างให้กลายเป็นดิน
ใช่ดีมากเลยค่ะ
เอาละครับคำถามต่อนี่อีกนี่จริงๆดินมีรอบบ้านแล้วเยอะมากและอันนี้ ผมเพิ่งทำไปเมื่อวานนี้เองเห็นไหมครับ มีกลิ่นไหมตรงเนี้ย
ไม่มีนะคะ
เมื่อวานเน่าเลยนะไม่มีกลิ่นเลย
อ๋อแต่ว่าตอนนี้แบบไม่มีกลิ่นไม่มีแมลงวันเลย
นี่อีกตัวหนึ่งไม่มีแมลงวันคุณสมบัติพิเศษที่จะบอกทุกๆท่านคือจุลินทรีย์ตัวเนี้ยต้นทุนมันเป็นศูนย์มันกำจัดกลิ่นซึ่งมันเหมาะสำหรับที่เราจะมากำจัด
ใช่
เศษอาหาร
ตอน
อย่างง่ายๆ
ค่ะอีกคำถามหนึ่งนะคะตอนเนี้ยค่ะจุลินทรีย์ตัวเนี้ยค่ะ
ครับ ครับ
ถือว่าเป็นน่าจะเป็นที่รู้จักของหลายๆคน
ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
อ่ะทีนี้อยากรู้ว่าอ่ะ การที่เราส่งต่อแบบนี้เขาสามารถเอาไปทำเขาสามารถเอาไปใช้อ่ะในชีวิตประจำวันได้อยู่แล้วทีนี้อยากรู้ว่าเออประโยชน์ต่อบุคคลทั่วไปเนี่ยมันจะมีประโยชน์ยังไงได้บ้างคะ
ก็คือสาเหตุที่อยากรณรงค์ตัวนี้ก็เพราะว่าจุลินทรีย์ตัวนี้มันเป็นจุลินทรีย์เลี้ยงกันได้ทุกบ้านเพราะทุกบ้านเรากินอะไรเป็นอาหาร
ค่ะ อืม ข่าว
เพราะจุลินทรีย์นี่มันกินเหมือนกับเราเพ่ราะฉะนั้นจึงอยากรณรงค์ให้ทุกภาคส่วนหรือทุกบ้านเนี่ยเอาจุลินทรีย์นี้ไปเลี้ยงหนึ่งต้นทุนมันเป็นศูนย์สองมันกินของที่เราทิ้ง
ใช ใช่
เนื่องจากว่าเรากินข้าวเราก็คงไม่กิน หมดทุกเม็ด
ค่ะ
คงไม่กินน้ำล้างก้นหม้อด้วย คงไม่กินน้ำแช่ข้าวเหนียวด้วยเอ้ยมีไหมหนูที่บ้านกินน้ำแช่ข้าวเหนียวไหม
ค่ะ ไม่ทานค่ะ
แล้วส่วนใหญ่ทำอะไร
ทิ้ง ทิ้ง
ทิ้งลงท่อระบายน้ำทำให้เกิดปัญหาน้ำเสียในแม่น้ำท่าจีนแม่น้ำเจ้าพระยาในคลองแสนแสบ สาเหตุที่เราจะแก้ปัญหาน้ำเน่าเสียก็คือเราต้องเริ่มตั้งแต่ตัวเราเริ่มตั้งแต่ครัวเรือนถ้าเรางดการทิ้งน้ำต้นเหตุให้เกิดน้ำเสียได้เนี่ย ก็จะสามารถลดปริมาณน้ำเสียลงได้อย่างเห็นเป็นรูปธรรมเพราะเขาวิเคราะห์แล้วว่าสาเหตุทำให้เกิดน้ำเสียเนี่ย 70% ก็เกิดจากครัวเรือน เพราะฉะนั้นน้ำที่เกิดจากคลองแสนแสบคลองมหาสวัสดิ์แม่น้ำท่าจีนคลองสัมปทวนคลองเจดีย์บูชาที่เน่าเหม็นอยู่ในขณะนี้มันจะหายไปได้เมื่อประชาชนไม่ทิ้งไม่ทิ้งแล้วก็เปลี่ยน น้ำเหล่านั้นมาเป็นน้ำจุลินทรีย์ซึ่งสามารถไปทำประโยชน์ได้สารพัดและที่สำคัญบ้านหลังนี้เดี๋ยวทุกคนล้างมือนะ ทุกคนไปล้างมือน้ำล้างมือที่นี่ไม่ทิ้ง คนทั่วไปทิ้งน้ำล้างมือหมด บ้านหลังนี้น้ำล้างมือก็ต่อลงโคนต้นไม้ บ้านหลังนี้น้ำล้างจานก็ต่อลงโคนต้นไม้ บ้านหลังนี้น้ำซักเครื่องซักผ้าต่อลงโคนต้นไม้ บ้านหลังนี้เวลาอาบน้ำทุกครั้งชั้นที่2น้ำก็จะไหลผ่านท่อ PVC ที่ท่านเห็นเนี่ยนะฮะที่เห็นเขียวๆยาวไปยันนู่นนะฮะนั่นเกิดจากน้ำอาบล้างหน้าแปรงฟันทั้งสิ้น และน้ำตัวสุดท้ายที่หนูเห็นเมื่อกี้นี้ที่หนูถามมันคือน้ำแอร์
ค่ะ อ๋อ
น้ำแอร์เครื่องหนึ่งน่ะ 12,000 BTU ในช่วงหน้าร้อนอย่างเงี้ยนะชั่วโมงละ5ลิตรนะครับเพราะฉะนั้น มันประหยัด รอบตัวเราไปหมดเลยนี่จึงเป็นที่มาของคำว่าลุงอ๊อดเกษตรครัวเรือนไม่ต้องไปสอนที่ไหนไกลสอนสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราถ้าตัวเราครัวเรือนทำได้สังคมก็ ทำได้สังคมก็อยู่ดีถ้าเรายังทุกครัวเรือนก็ยังทิ้งขยะปริมาณขยะ 65% ใครจะมากำจัดก็คือปลายเหตุ จะต้องไปกำจัดที่ลดขยะที่กองขยะต่างๆแต่ถ้าเราช่วยกันลดปริมาณการทิ้งขยะเราจะ สามารถลดตั้งแต่ บ้านเราเลย น้ำทิ้งก็จะลดตั้งแต่บ้านเราน้ำเสียก็จะไม่ไปสู่สังคมเพราะมันจะลดตั้งแต่บ้านเราเรื่องนี้เวลาลุงอ๊อดไปบรรยายที่ไหนก็จะพยายามเรียงลำดับให้ฟัง ว่าบ้านลุงอ๊อดเองเป็นตัวอย่างไม่ทิ้งน้ำต่างๆและยังเอาน้ำมาทำประโยชน์ต่างๆที่หนูเห็นนะครับก็เป็นคำถามที่ครูถามมาเมื่อกี้เยอะแยะเลยก็สามารถที่ผู้ฟัง จะเอาไปคิดตามได้ ไปถึงตรงไหนก็คิดตามนะมันจริงไหมถ้าเราจะช่วยโลก เราจะช่วยโลกเราไม่ใช่เอาน้ำไปราดในคลองไอ้นั่นปลายเหตุละ เอาน้ำจุลินทรีย์ไปราดตามคลองต่างๆนั่นปลายเหตุแต่ถ้าเรางดการทิ้งน้ำซึ่งน้ำมันมีคุณค่าแม้กระทั่งน้ำล้างจานเนี่ยมันมีคุณค่าที่ให้โคนต้นไม้เพราะมันมีอินทรีย์วัตถุแล้วตามด้วยจุลินทรีย์ด้วยก็จะกลายเป็นน้ำจุลินทรีย์น้ำล้างจานที่มีประโยชน์ต่อต้นไม้ที่ดูเห็นเมื่อกี้ทำไมมะนาวบ้านลุงเนี่ยมันใหญ่อย่างกับส้มนั่นแหละครับไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยราดจุลินทรีย์นี้ลงไป
ใช่ เหมือนเหมือนส้มโอเลยค่ะ
นะฮะ <laughs> ส้มโอก็ลูกใหญ่ทีนี้ไอ้เรื่องเหล่านั้นนะมันเป็นผลพลอยได้เราเริ่มตั้งแต่ตัวเราคุณครูมีอะไรจะถามผมอีกไหม
อืมไม่มีแล้วค่ะชัดเจนมากเลยความรู้แน่นเลยค่ะ
โอเคถ้าไม่มีแล้วก็ ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็เดินชมให้ทั่วแล้วก็เอาจุลินทรีย์ไปเลี้ยง
<laughs> ได้ค่ะ
นะครับแล้วก็ฝากนะครับนำความรู้ตัวนี้ไปให้นักเรียนนักศึกษาด้วยและขออนุญาตนำความรู้นี้เผยแพร่ด้วยนะครับลุงอ๊อดอาจจะพูดลิ้นพันกันมั่งก็ได้เพราะว่ายกถังเหนื่อยเมื่อกี้เพราะก็ไอ้น้ำแอร์น้ำซาวข้าวน้ำล้างก้นหม้อน้ำแช่ข้าวเหนียวที่เรายกมาเนี่ยถ้าลุงอ๊อดไม่ยกมา2ถังใหญ่ๆป่านนี้มันลงไปในท่อน้ำไหลไปลงหน้าวัดอทัยนเรศแล้วน้ำพวกนี้มันไปเจอกับ เชื้อโรคมันก็กลายเป็นน้ำเน่าเร็วมากเลย
ใช่
แทนที่มันจะเจอกับจุลินทรีย์สายพันธุ์ดีๆของเราอ่ะมันก็ไปเจอ เชื้อโรคต่างๆแล้วก็ไหลไป สร้างกลิ่นเหม็นแล้วก็ไปผสมกับแม่น้ำในมหาสวัสดิ์ จริงอยู่ปริมาณน้ำมันทำให้เจือจางแต่คนลงไปเล่นน้ำปลาเปอก็คงจะไม่ค่อยสบายตัว แล้วถ้าคนไม่หยุดทิ้งน้ำเสียวันนี้วันข้างหน้าก็จะเกิดวิกฤตในช่วงภัยแล้ง เมษาพฤษภาเนี่ยเป็นช่วงฝนไม่ตกและไฟแล้งก็อาจจะเกิดวิกฤตอีกครั้งหนึ่งวิกฤตน้ำเน่าเสียในคูคลองต่างๆนะครับเหมือนกับใบไม้ที่เราเผากันทุกวันนี้ถ้าเราไม่เริ่มสอนตั้งแต่วันนี้รอให้มันเกิดค่า PM 2.5 เกินมาตรฐานแล้วพวกเราก็ไปหาหน้ากากกันร้านขายหน้ากากก็ขายดีกันทีเดียวสั่งมาไม่ทันเราจะรอวันนั้นหรือเราจะรอให้เกิดสภาวะโลกร้อนขึ้นจนเกิดน้ำขั้วโลกน้ำละลายอย่างที่ครูไปสอนเด็กอ่ะถ้าถึงเวลานั้นมันคงจะแก้ไขลำบากเราต้องเริ่มตั้งแต่ตัวเรานะครับฝากทุกคนด้วยแล้วก็ขอบคุณคุณครูนะครับที่มีโอกาสแวะมาเยี่ยมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับวันที่ 18 มีนาคม 2566 นะครับ ทุกท่านอยู่กับลุงอ๊อดและก็คุณครูนะครับอันนี้เป็นคุณครูจากโรงเรียนกาญจนาภิเษกนะครับเป็นครูสอนม.3 วันนี้คุณครูมาหาลุงอ๊อดเนื่องจากว่าสนใจจุลินทรีย์และจะมานำจุลินทรีย์ไปขยายไปเลี้ยงนะครับคุณครูมีคำถามเยอะเหลือเกิน ลุงอ๊อดก็เลยบอกไม่เอางี้ดีกว่า ถือว่าคุณครูเป็นคนที่ถาม คำถามแทนหลายๆคนแล้วกันนะครับที่สงสัยนะครับก็จะได้มีโอกาสถ่ายทอดความรู้นี้ออกไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจึงถือโอกาสนี้นะฮะ พาคุณครูชมสถานที่แล้วก็คุณครูมีคำถามอะไรก็ยิงคำถามเลยนะครับ พร้อมยังครับคุณครูที่จะนำคำถามเมื่อสักครู่นี้คุณครูนิตยาถามคำถามลุงอ๊อดเยอะมากตอนที่มานั่งคุยกันด้านหน้าลุงอ๊อดก็เลยเกิดแรงบันดาลใจว่า เราน่าจะนำคำถามเหล่านั้นมาเรียบเรียงเผื่อมีคนที่ข้องใจและสงสัยจะได้รู้ไปพร้อมๆกันจึงบอกให้คุณครูน่ะลองจดมาใหม่ นะฮะแล้วเอาร้อยเรียงคำพูดมาให้ครบเลยแล้วก็เรามานั่งกันตรง จุลินทรีย์10 ถังนี้ นะครับ บรรยากาศตรงนี้ค่อนข้างจะที่คุณครูบอกว่ามันเย็นมากเพราะมันล้อมรอบด้วยต้นไม้ ครับคุณครูวันนี้จะถามอะไรเชิญครับเต็มที่เลยครับ
ค่ะ อันดับแรกเลยนะคะคำถามแรกเลยที่แบบอยากจะถามลุงอ๊อดนะคะก็คือลุงอ๊อดเนี่ยได้แนวคิดเนี้ยมายังไงคะทำไมถึงคิดที่จะทำจุลินทรีย์ตัวนี้ขึ้นมาคะ
สาเหตุสำคัญนี่ก็คือมีแนวคิดที่จะ ลดการทิ้ง ขยะ หรือว่าลดการทิ้งน้ำเสียทั้งปวงที่เกิดจากบ้านของเราเนี่ยออกสู่ชุมชน ในแนวคิดเนี่ยมันคิดมันมานานแล้วโดยเรานึกถึงหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ยมันสร้างปัญหาให้กับสังคมหรือเปล่าตอนหลังจึงมาทราบว่ามีการประชุมกันที่ การประปา การประชุมครั้งนั้นเขาวิเคราะห์ออกมาแล้วว่า ปริมาณการทิ้งน้ำเสียมากที่สุดอันดับหนึ่งก็คือครัวเรือนถึง 70% ปริมาณขยะ 65-60% เลยทีเดียวเชียว แสดงว่าเกิดจากครัวเรือน แรงบันดาลใจตัวนี้ก็เลยมาพบจุลินทรีย์สายพันธุ์หนึ่ง จุลินทรีย์ที่มันกินข้าวเป็นอาหาร ก็คือทุกวันนี้เราทิ้งขยะลงถังก็ทิ้งข้าวด้วย
ค่ะ
แล้วจุลินทรีย์ตัวนี้มันกินข้าวเหมือนกัน เราเลยเปลี่ยนสภาพจากของที่ทิ้งมากำจัดของเสีย
อืม
แล้วมีการพัฒนาผสมไปเรื่อยๆจนได้จุลินทรีย์จิตอาสาหรือจุลินทรีย์น้ำข้าว จึงได้นำมาทดลองแล้วก็ได้ผลหลายเรื่องจนเผยแพร่ออกไปนะครับ
อ๋อ ค่ะแล้วในการทำเนี่ยค่ะคือหลังจากที่ลุงอ๊อดเนี่ยได้เห็นว่าคนส่วนมากเนี่ยเขามีการแบบมีเศษขยะนู่นนี่นั่นเนี่ยลุงอ๊อดคิดยังไงคะแบบใช้เวลานานไหมคะกว่าที่จะลงมือทำและทำครั้งแรกนี้ประสบความสำเร็จเลยไหมคะ
ครั้งแรกประสบความสำเร็จเลย คือมันเกิดจากแรงบันดาลใจครั้งหนึ่งคือมีการรณรงค์หลายปีมาแล้วนะฮะให้มีการขุดหลุมแล้วก็ฝังถังลงไปแล้วก็ใส่เศษอาหาร
อืม
เผอิญครั้งนั้นเนี่ย ลุงอ๊อดมีข้าวต้มเยอะมีข้าวเหลือเยอะ ลุงอ๊อดเทข้าวลงไปในถัง
ค่ะ อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นคือ2 เดือนแล้วข้าวไม่ย่อยสลาย
ค่ะ
จุลินทรีย์ที่เราใส่ลงไปเนี่ย แทนที่ไปย่อยสลายข้าวกลับไปเป็นองครักษ์พิทักษ์ข้าวไม่ให้ย่อยสลาย
อืม
2 เดือนเต็มๆก็เลยมาทดลองจุลินทรีย์สายพันธุ์ที่มันกินข้าวปรากฏว่ามันไม่ใช่ย่อยสลายข้าวอย่างเดียว มันย่อยสลายเศษอาหารไปหมดเลย
อืม
นั่นเองเป็นแรงบันดาลใจว่าโอ้เรามาถูกทางแล้วเพราะว่าคนไทยกินข้าว
อืม อุ๊ยแบบนี้ก็ดีเลยสิคะแสดงว่ามันสามารถกำจัดพวกขยะได้หมดเลย
ใช่ครับขยะอินทรีย์
อ่า เช่นขยะประเภทไหนบ้างคะที่สามารถกำจัดได้จุลินทรีย์ตัวนี้
ภายด้วย ขยะที่เป็นที่ว่าขยะอินทรีย์คือขยะที่เกิดจากสิ่งมีชีวิตทั้งหลายกุ้งหอยปูปลาผักต้นไม้ใบไม้ใบหญ้าทั้งหมด
อื ม ค่ะ
เขาสามารถที่จะย่อยสลายให้กลายเป็นดินได้เร็วด้วย
โอ้
อย่างในล้อยางรถยนต์อย่างเงี้ย27
สุดยอดเลยค่ะ
วันนะครับแล้วก็
ค่ะ
อย่างในถังแบบนี้ที่เราเห็นเป็นดินเนี่ยเดือนกว่าเองครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นเราจึงสร้างดินได้รอบบ้านของเรา นะครับ
แล้วเหมือนการทำจุลินทรีย์ตัวเนี้ยค่ะต้นทุนเยอะไหมคะ
ต้นทุนศูนย์นะ
ศูนย์ต้นทุนศูนย์แสดงว่ามันไม่ได้ใช้เงินในการลงทุนเลยเหรอคะ
ครับ ก็จุลินทรีย์ก็แจกฟรี
อ๋อ
ของที่เอามาใส่เนี่ยเอามาเป็นอาหารของเราของจุลินทรีย์เนี่ยเรารณรงค์เอาของทิ้งน้ำซาวข้าวทิ้งไหมครับ
ไม่
น้ำซาวข้าว เราต้องทิ้งอยู่แล้ว
เรา ใช่เราทิ้งแต่ว่า
เรา เอามาเป็นอาหารของจุลินทรีย์น้ำล้างก้นหม้อเราต้องทิ้งกันทุกครัวเรือนมหาศาลโดยเฉพาะร้านอาหารนี่มากมายทีเดียว
โอ้ ค่ะ อืม
น้ำแช่ข้าวเหนียวที่เราแช่กันทุกครัวใช่ไหมต้องแช่ข้าวเหนียวก่อนใช่ไหมถึงเอาข้าวเหนียวมันหุงได้
ใช่ค่ะ
ก็คิดดูโดยเฉพาะทางภาคอีสานภาคเหนือที่กินข้าวเหนียวกันเขาจะทิ้งน้ำตัวนี้วันละเท่าไหร่ เราเปลี่ยนน้ำทิ้งเหล่านี้มาเป็นอาหารของพวกนี้ซะ แล้วโดยเฉพาะข้าวก้นจานที่เราเกิดจากการคัดแยกขยะ ไม่เอาไปทิ้งกับขยะอย่างอื่นมาเป็นอาหารเหล่านี้น้ำก้นบาตรน้ำต่างๆนี่แหละครับคือสาเหตุที่บอกว่าต้นทุนเป็นศูนย์
อืม
เราไม่ต้องไปซื้ออะไรทั้งสิ้นนะครับ
แล้ววิธีการทำที่ลุงอ๊อดบอกว่ามันง่ายนี่มันง่ายจริงๆหรือเปล่าคะมันทำยังไงเอ่ย
มันง่ายชนิดที่เรียกว่าแทบไม่ต้องทำอะไรมากเลยครับแค่เอาข้าวมาใส่จุลินทรีย์มันก็ขยายแล้ว
อ๋อ
ไม่มีเคล็ดลับอะไร อาจจะมีปัญหานิดนึงแค่หาถังมาใส่เนี่ย
ค่ะ
ถ้าไม่มีถังถ้วยถังกะละมังหม้อ อะไรก็ได้ที่มันจะเป็นภาชนะที่ใส่น้ำจุลินทรีย์แล้วก็เอาข้าวใส่
ค่ะ
แล้วข้าวที่ลุงอ๊อดเน้นคือข้าวที่เราทิ้งสารพัดที่ กล่าวเมื่อสักครู่นี้ดีไม่ดีต้นทุนมันจะต่ำกว่าศูนย์ด้วยเพราะไอ้น้ำที่จะทิ้งนั่นน่ะกลายไปเป็นน้ำจุลินทรีย์เหล่านี้ นะครับ
ค่ะ
จุลินทรีย์ หนูข้างหลังนะ มีถังน้ำทิ้งยกมาเทเลยครับ ไหนๆก็มาแล้วก็ทำให้เห็นเลยตรงนี้ ยกมาเทเลยนะครับ น้ำที่กำลังยกสองถังนี้นะครับ ลุงอ๊อดเดินไปตรงนู้นก็ได้ ลุงอ๊อดเดินมาตรงนี้ก็ได้เทใส่ตุ่มเลยฮะ ยกเทเลยครับนี่ฮะ น้ำสองถังนี้เทพร้อมๆกันเลยก็ดีนะอันนี้ให้ทุกคนเห็นเลยคือน้ำอะไรรู้ไหมครับ คือน้ำแอร์ คุณครูที่เห็นเนี่ยนะครับนี่คือน้ำแอร์นะฮะ
ค่ะ
น้ำซาวข้าวน้ำล้างก้นหม้อน้ำแช่ข้าวเหนียวน้ำเหล่านี้ต้องทิ้งลงไปในลำคลองท่อน้ำทิ้งอยู่แล้วลุงอ๊อดเปลี่ยน เป็นน้ำจุลินทรีย์ซะพอเขาสัมผัสกับจุลินทรีย์ทำไมรู้ไหมครับเขาก็กินจุลินทรีย์แล้วก็ขยายตัวเลย
อื
พรุ่งนี้ใช้ได้เลยนะครับ
ม
เห็นไหมครับท่านผู้ชม ที่ลุงอ๊อดบอกว่า
อุ้ยมันง่ายจริงๆนะคะเนี่ย
ต้นทุนมันไม่ใช่ศูนย์มันจะต่ำกว่าศูนย์น้ำพอแล้วเก็บไปเป็นหัวเชื้อหน่อยเก็บไปเป็นหัวเชื้อเห็นไหมครับ จากจุลินทรีย์ที่เราใช้ไปเมื่อช่วงเช้าช่วงนี้ก็บ่ายแล้วเต็มเหมือนเดิม เราก็สามารถที่จะใช้ได้อีกพรุ่งนี้นี่คือจุลินทรีย์ที่ทำได้ง่ายมากครับ อันดับแรกก็พาคุณครูชมจุลินทรีย์ไปก่อนนะครับ คุณครูตามมาเลยนะครับนี่ พาชมจุลินทรีย์ก่อน วันนี้วันที่18นะครับก็แสดงว่าเราขยายจุลินทรีย์ได้18วันแล้วนะครับ เข้มข้นหวานมัน ไม่ใช่หวานมันพูดเล่นนะครับเข้มข้นแล้วนะครับพร้อมที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้แล้วนะครับ นี่คุณครูดูนะครับคุณครูชื่ออะไรนะครับ
นิตยาค่ะ
คุณครูนิตยานะครับ คุณครูเป็นคนใจเย็นเป็นไงครับเข้ามาในบ้านลุงอ๊อดแล้วรู้สึกไงบ้างอากาศ
โอ้เย็นสบายมากเลยค่ะ
เย็นสบายมากเลย ต้นไม้เยอะนะฮะเพราะฉะนั้นเราต้อง
บรรยากาศน่านอนมาก
เพราะฉะนั้นต้องไปรณรงค์นักเรียนนะฮะ รณรงค์ให้นักเรียนเรา ช่วยกันดูแลต้นไม้ปลูกต้นไม้นะครับนี่ ดูนะครับกี่ถังลองนับเลยฮะกี่ถังแล้วเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 10 ถัง 10 ถังนี้ ใช้เวลา18 วันนะครับ ครับที่บอกว่าจุลินทรีย์นี้กำจัดขยะได้ง่ายมากก็แค่นำขยะเทใส่ถัง ถังอันนี้จะเจาะรูหรือไม่เจาะรูก็ได้ครับ แต่ถังใบนี้เจาะรูครับ นั่นแหละครับนั่นแหละครับแล้วก็ราดด้วยจุลินทรีย์ เท่านี้แหละครับ เท่านี้จริงๆครับไม่มีอะไรมาก มีเวลาก็มาราดจุลินทรีย์ แล้วก็รอเขากลายเป็นดินนะครับเป็นดินแบบนี้ ง่ายจริงๆนะครับมาชมนะครับกองที่เห็นข้างหน้านี่นะครับคือกองใบไม้กองใหญ่ๆเราราดจุลินทรีย์ผสมกับเศษดินนะครับเขาก็กำลังกลายเป็นดินอย่างที่ครูเห็นนะครับ
ใช่
อันนี้ครับเอาเศษอาหารนะครับ
อันนี้ใช้เวลานานไหมคะ
อันนี้ใช้ประมาณ40วันครับจะกลายเป็นดินแบบนี้ลง้ในถังนะฮะ
โอ อันนี้ดูไม่ออกเลยนะคะว่ามันเคยเป็นเศษอาหารมาก่อน
กลายเป็นดิน นะครับอันนี้ ก็เช่นเดียวกันนี่กำลังย่อยสลายไปนะฮะนี่ก็เหมือนกันเพราะนั้นการกำจัดขยะแบบนี้มันง่ายนะครับแล้วโดยเฉพาะการกำจัดขยะแบบ infinity ไม่จำกัดก็คือเราฟั่มถังลงไป คุณครูลองเปิดดูตรงนี้ด้วยครับ
เฮ้ยเป็นดิน
ขยะเศษอาหารเยอะๆนะฮะคุณครูเปิดเลยนะฮะเห็นไหมครับ
ไม่มีอาหารเลยเป็นดิน
มันดูไม่ออกมันคือเศษอาหารเนี่ย
ใช่ ค่ะมันคือดิน
มันคือรู้สึกได้ว่าเป็นดินดีๆเลยนะ
มันเหมือนดินเอามากองไว้เลยค่ะ
นะครับคว่ำได้ และไอ้จุดนั้นเพิ่งทำเมื่อวันซืนนี่เองครับเห็นไหมมันยุบ
อืม
จากเต็มถังยุบไปครึ่งแล้ว
โอ้ยไวมากเลย
นี่ฮะถึงบอกว่ากำจัดเศษอาหารแบบ infinity คุณครูเปิดตรงนี้
ตรงนี้
ครับ เป็นไงครับ
อืมใบไม้ อุ้ยมันเปื่อย
กองนี้ย่อยสลายเป็นดินแล้วเป็นกองที่คุณครูที่โรงเรียนจังหวัดปทุมนะฮะวันนั้นผู้บริหารโรงเรียนผอ.กับครูมากัน26ท่านก็มาทำตรงนี้ฮะปัจจุบันนี้เป็นดินแล้วนะครับเป็นดินหมดแล้ว
ใช่ อืม ค่ะ
ตรงนี้อีกนะคุณครูเปิด นี่ครับ
อืม
แล้วสำหรับ2ถังเนี่ยนะครับลุงอ๊อดจะอธิบาย ในคำถามที่คุณครูถามว่าที่ครูถามว่าลุงอ๊อดสามารถกำจัดขยะ ให้หมดไปในปริมาณมากๆหรือ infinity มันเป็นยังไงก็คือเราเอาขยะใส่ถังแบบนี้นะครับเราเอาขยะใส่ถังแบบนี้
ค่ะ
แล้วพอผ่านไป10วันเราคว่ำถัง
อ๋อ
แล้วเราก็เปิดถังไปใช้เปิดเลยนะครับ เปิดเอาถังไปใช้ใหม่
เปิดได้เลย
<laughs> ตรงนี้ก็เป็นดินแต่อันนี้ไม่ใช่10นะถ้ามันครบ10วันมันจะใหญ่กว่านี้หน่อยแล้วเราก็ราดจุลินทรีย์แล้วเราก็เปิดเอาถังไปใช้ดูถังนี้เหมือนกัน
อ่ะใช่ อ๋อ
แต่ตัวนี้เรายังไม่ต้องเป็นต้องใช้เราก็ปิดไว้ก่อน เหมือนกัน เราคว่ำเพราะฉะนั้นเราจึงสามารถกำจัดขยะในปริมาณ
อุ้ย
ต้นอะไรมางอก
มีต้นไม้เกิดขึ้นด้วย
เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเราจึงสามารถกำจัดขยะ ในปริมาณไหนก็ได้
นี่มัน ต้นหอม
ใช่ไหมต้นอะไร
ต้นอันนี้ต้นหอม
แปลกนะ
อันนี้น่าจะเป็นถั่ว
เห็นไหมแสดงว่าสภาพดินมันเป็นกลางไม่เป็นกรดอะไรก็งอกขึ้นทางนั้นเลยเห็นไหมครับ เพราะนั้นเดี๋ยวลุงอ๊อดจะพาคุณครูเข้าใจตรงนี้ยัง
เข้าใจแล้วค่ะ
เดี๋ยวอธิบายให้ละเอียดก่อนนะว่า เราเอาขยะใส่ถังแล้วราดจุลินทรีย์
ค่ะ
ผ่านไป10วันเราฟ้ามถังลง
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นนับไปอีก3วันเปิดถังเอาไปใช้
อ๋อสามารถ
ใส่จุลินทรีย์ใหม่ตรงนั้นก็จะกลายเป็นกองขยะที่เป็นกองที่ย่อยสลายปานกลาง
อ๋อ แล้วหลังจากนั้นก็จะกลายเป็นดิน
เราก็ ใช่ฮะแต่ระหว่างนั้นก็เอาจุลินทรีย์ราดไปได้เรื่อยๆ
ค่ะ
เขาจะกลายเป็นกองพวกนี้หายไป กลายเป็นกองดินต่างๆที่เราเห็นนี่แหละครับคือวิธีการกำจัดเศษอาหารแบบ
อืม ค่ะ
infinity เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันเราจะพาคุณครู มาดูนี่ใบไม้เนี่ยข้างล่างเนี่ยเริ่มย่อยสลายแล้วนะครับ
ค่ะ
เราใส่รถเข็นให้เห็นแล้วมันยุบตัวลง การที่จุลินทรีย์ทำให้ใบไม้ยุบตัวลงเนี่ยเราสามารถที่จะเติมใบไม้ได้ทุกวันไม่มีวันเต็มพรุ่งนี้เติมพรุ่งนี้เติมพรุ่งนี้เติมมันก็ยุบยุบส่วนข้างล่างก็กลายเป็นดินหมดแล้ว
ค่ะ
ต่อไปเขาก็จะกลายเป็นดินแบบนี้นะครับคุณครูครับนี่กลายเป็นดินบางกระสอบแล้วดินที่เกิดจากเศษอาหารนะครับมันก็มีเมล็ดพืชงอกมาเป็นนี่ต้นอะไร
อันนี้มะเขือเทศหรือเปล่าคะ
มะเขือเทศใช่ฮะข้างๆคือมะเขือเปราะนี่ก็มะเขือเปราะนี่ก็มะเขือ่เทศนะฮะ
อ่า ใช
เพราะนั้นเราก็ต้องรดน้ำตามด้วยแล้วกันนี่มะเขือเปราะนี่มะเขือเทศนี่มะเขือเปราะเห็นไหมครับ
ใช่ เยอะ
นี่ทางนี้ครับ ครูครับอันนี้คือดินที่เกิดจากเศษอาหารล้วนๆแล้วเมล็ดเขาก็งอกขึ้นมานะครับ
ค่ะ อ่ะอันนี้คือต้นที่มันมาพร้อมกับเศษอาหารใช่ไหมคะอุ้ย
มันมาเองไม่ได้หว่านมันมาเองครับเห็นไหมแล้วมันยังมีนี่ครับ มี
สวยงามมาก
มะเขือเทศด้วย
ใช่
นี่ฮะแสดงให้เห็นว่าดิน
อันนี้คืออุดมสมบูรณ์มากเลยนะคะเนี่ย
แสดงให้เห็นว่าดินที่เกิดจากเศษอาหารเราต้องไปซื้อปุ๋ยไหมครับเนี่ย
โห
ต้นกล้าใหญ่โตแล้วโตเร็วมากๆเลย่เห็นไหมครับ
ใช อวบอิ่มเลยค่ะ
แล้วสำหรับอันนี้จริงๆแล้วขึ้นเยอะฮะมีชาวบ้านมันถอนไปปลูกอันนี้ตอนแรกไม่แน่ใจแล้วไม่ได้รดน้ำด้วยว่าไม่แน่ว่าไม่คิดที่จะ เอาผลการทดลองนี้ออกมาโชว์ก็เลยไม่ได้รดน้ำ
อืม
ชาวบ้านก็ขุดมะเขือเทศไป ตอนนั้นมะเขือเทศขึ้นตรงนี้เยอะแต่ไอ้ต้นที่ขึ้นตรงนี้เขาเรียกต้น
ค่ะ
อะไรนะผักเสี้ยน
อ๋อ
ครับมันขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ
ค่ะ
ใบไม้ที่เรากวาดทิ้งทุกวันนี้นะครับสำหรับในรถเข็นนี้นะครับ ลูกน้องลุงอ๊อดเนี่ยได้ใบไม้มาใส่ทุกวันแต่ใบไม้ไม่เต็ม
อืม
เพราะเราราดจุลินทรีย์ใบไม้ก็ยุบลงไปยุบกว่าเท่าไหร่ กว่าเท่าไหร่มาใส่ก็ไม่เต็มยุบยุบข้างล่างนี่เป็นดินหมดแล้วครับ
อื ม
เริ่ม
ใช่ค่ะเริ่มเริ่มย่อยแล้ว
ทยอยเป็นดินมาข้างล่างนะฮะเริ่มทยอยเป็นดินและข้างบนก็ยุบตัวลงเรื่อยๆ
อืม
ครับปล่อยไปก็จะกลายเป็นแบบนี้ฮะ
เป็นดิน
เป็นดินที่เกิดจากเศษอาหารนะครับเนี่ย นะครับแล้วก็จะมีมะเขือเทศนะฮะมะงอก แล้วมะเขือเทศต้นนี้แล้วก็
ใช่ อันนี้เป็นผลพวงมาจากอาหารเศษอาหารนะคะ <laughs> ใช่
อันนี้มะเขือเปราะนะฮะ นี่อีก อันนี้มะเขือเทศสองตบต้นเนี่ยมะเขือเทศนะฮะและอันนี้มะเขือเปราะมะเขืออะไรไม่รู้ครับนี่แหละครับ เขาเกิดขึ้นเองก็แสดงให้เห็นว่าดินที่เกิดจากเศษอาหารเนี่ย มันโอเคเลยนะ เอาไปปลูกต้นไหนก็งามอย่างที่เราเห็นเนี่ยนะคุณครู ที่เราเห็นโมก
ดอกสวยมากเลยค่ะ
ออกดอกตลอดเวลาอ่ะ
โอ้ดอกเต็มเลยค่ะ
นี่ผมไม่ได้ปลูกลงดินนะฮะ ผมปลูกไม่เจาะรูที่ก้นเจาะรูด้านข้าง
อืม อืม
คุณครูนับดอกไหวไหมฮะเนี่ย
โอ้โห ไม่น่าจะไหวละ <laughs> เยอะมาก คือมีดอกทุกแบบทุกกิ่งเลยอะค่ะดอกเต็มไปหมดเลยทุกกิ่งเลย
เนาะ นี่แหละครับโมกอายุ4 ปี
อ่า
4 ปีแล้ว
โหเยอะมาก
เราไม่ได้ปลูกลงดินนะครับเราปลูกลงในกระถาง ดูครับ แล้วนี่ยังไม่บานนะ เนี่ยโมกที่เห็นนี่ยังไม่บานถ้าเขาบานแล้วก็กลิ่นก็คงจะไป3 บ้าน8 บ้านเลย
ใช่
นะครับท่านผู้ชมใจอ่อนได้ยังครับอากาศกำลังร้อนๆนะ
เย็นสบายมากเลยค่ะ
มาช่วยกันปลูกต้นไม้กันนะครับ นะ วันนี้ต้องลาทุกท่านไปก่อนนะครับ กับภาพบรรยากาศสบายตา กับโมกที่ออกดอกแน่นขนาดนี้ แต่เป็นต้นโมกที่ อายุ4 ปี ปลูกในกระถาง วันนี้พาคุณครูโรงเรียนกาญจนานะคุณครูสอนม.3 ท่านมาศึกษาดูงานก็จะได้นำความรู้นี่แหละไปต่อยอดนะไปบอกคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ต่างจังหวัดด้วย ว่าหนูเจอแล้วต้นโมกไม่ใช่เจอ <laughs> ภูมิปัญญาท้องถิ่นของลุงอ๊อดนะฮะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับคุณครูบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
ลาก็ด้วย
สวัสดีค่ะ
ภาพต้นโมกนะครับ ดีทุกท่านครับ อยู่กับลุงอ๊อดเกษตรครัวเรือนนะครับวันนี้ก็ วันที่อากาศร้อนแต่บ้านลุงอ๊อดนี่เย็นสบายนะครับ วันที่18 มีนาคม 2566 นะครับภาพที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับคือภาพต้นมะพร้าวอายุ2 ปีกว่านะครับลุงอ๊อดก็ปลูกลงในถังน้ำแบบนี้นะครับลงในถังน้ำแบบนี้แล้วก็ยังมีผักชีฝรั่งให้ทานตลอดเวลาเลยนะครับและที่สำคัญพริกตัวนี้ก็งามงามนะครับอยู่กับมะพร้าวอย่างมีความสุข อากาศที่บ้านก็เย็นเหลือเกินนะฮะเห็นไหมครับถังแบบนี้ไม่เจาะรูที่ก้นนะครับเจาะรูด้านข้างนะฮะก็ทำให้เราเนี่ยสามารถปลูกมะพร้าวได้ต้นใหญ่โตมโหฬารอย่างนี้เลย นะครับ ต้นไม้รอบบ้านไปหมดอ่ะมาดูส้มโอหน่อยสิ ส้มโอลูกใหญ่ใหญ่มากครับ ใหญ่ขนาดไหนดูมือลงมาก็ได้ครับเห็นไหมครับใหญ่มากเลย ก็ชวนทุกท่านมารดน้ำต้นไม้ด้วยกัน พอดีวันนี้คุณครูแวะมาเยี่ยมบ้านกันนะครับกับคณะ ก็เลยพามา แนะนำให้ทุกท่านรู้จักต้นไม้ของลุงอ๊อดอะไรต่างๆเรื่องราวของ ภูมิปัญญาชาวบ้านภูมิปัญญาท้องถิ่น ก่อนจะกลับก็รดน้ำต้นไม้ต่อ ลุงอ๊อดครอบให้มันสุกครับ
อ๋อ
เพราะว่าละมุดมันเยอะจัด ภาพที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับคือใบต้นรวงผึ้งนะครับ ใบต้นรวงผึ้งที่งามและใหญ่ขนาดนี้นะครับก็ด้วยอิทธิพลของจุลินทรีย์น้ำข้าวจุลินทรีย์จิตอาสาครับ ดูนี่ต้นรวงผึ้งนะครับต้นไม้ประจำรัชกาลที่10ครับเมื่อเขาเจอกับจุลินทรีย์น้ำข้าวใบเขาจะขนาดนี้แล้วครับท่านผู้ชม